สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาสู่ห้องเรียนภาษาพม่าอันอบอุ่นของเรากันต่อ เพื่อนๆเบื่อวันกันหรือยังคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพราะว่าวันยังมีเนื้อหาที่ดีๆ อย่างส่งมอบให้อีกเยอะเลย อย่างเช่นตัวอย่างในวันนี้นะคะ วันก็จะพาเพื่อนๆมาสู่ร้านอาหารค่ะ ร้านอาหารนะคะมีคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่น่าสนใจมากมายเลย อย่างตัวอย่างในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะถามว่า หนึ่ง จานราคาเท่าไหร่ หนึ่ง ชามราคาเท่าไหร่ เราต้องรู้ก่อนว่าที่ประเทศเมียนมานะคะ อย่างเช่นข้าวผัดเนาะข้าวผัด หนึ่ง จานก๋วยเตี๋ยว หนึ่ง ชาม เขาจะใช้คำลักษณะนามเดียวกันเลย นั่นก็คือตะแวตะแวเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวสวย หนึ่ง จานก๋วยเตี๋ยว หนึ่ง ชาม จะพูดว่าตะแว ตะแวแต่ถ้าเป็นบ้านเรานะคะ เราก็จะแยกกันใช่ไหมคะ ข้าวหนึ่งจาน ข้าวผัดหนึ่งจาน ข้าวขาหมูหนึ่งจาน ผัดไทยหนึ่งจานแบบนี้เนาะ ก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม เราจะใช้ต่างกันใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าราคาเท่าไหร่ เราจะพูดว่าเบเล่าแลเบเล่าแล เพราะฉะนั้นนะหนึ่งจานหรือหนึ่งชามราคาเท่าไหร่ ตะแวเบเล่าแล ตะแวเบเล่าแล ต่อมาค่ะหนึ่งแก้วหนึ่งแก้วในภาษาพม่าจะพูดว่าตะแคว ตะแควราคาเท่าไหร่ เบเล่าแล อีกครั้ง ราคาเท่าไหร่เบเล่าแล เพราะฉะนั้นหนึ่งแก้วราคาเท่าไหร่ เราจะพูดว่าตะแควเบเล่าแล ตะแควเบเล่าแล ตัวต่อมานะคะหนึ่งขวด อย่างเช่นขวดน้ำนะคะ หรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ใส่ขวดพลาสติก ใส่ขวดพลาสติกเราจะพูดว่าตะบู ตะบูหนึ่งขวดพลาสติกอะเนาะตะบู ราคาเท่าไหร่เบเล่าแล เพราะฉะนั้นหนึ่งขวด ราคาเท่าไหร่ ตะบูเบเล่าแล ตะบูเบเล่าแล มีที่สังเกตอีกอันนึงนั่นก็คือถ้าเกิดเป็นขวดแก้ว อย่างเช่นน้ำโค้กเราจะใส่ขวดแก้วใช่ไหมคะ แล้วก็เป๊ปซี่เนาะที่เราเห็นกันก็คือมีใส่ขวดแก้วขายใช่ไหมคะ ถ้าเกิดในร้านอาหารเราอยากสั่งแบบนั้น เราจะพูดว่าตะปะลิน ตะปะลินคำว่าปะลินนะคะก็คือขวดแก้ว เพื่อนๆท่านใดนะที่เขียนภาษาพม่าได้จะต้องระวังคำนี้ เวลาเขียนต้องเขียนว่าปุลิน เวลาอ่านอ่านว่าปลิน อีกครั้งนะคะ เวลาเขียนเขียนว่าปุลิน เวลาอ่านอ่านว่าปลิน เพราะฉะนั้นหนึ่งขวดแก้วเราจะพูดว่าตะปลิน ตะปลินหนึ่งขวดแก้วราคาเท่าไหร่ ตะปลินเบลาแล ตะปลินเบลาแล ก็เลือกใช้ให้ตรงกับวัสดุนั้นเท่านั้นเองค่ะ ตัวต่อมานะคะหนึ่งห่อหนึ่งห่อราคาเท่าไหร่คำว่าหนึ่งห่อก็คือตะโทก ตะโทก ตะโทกแปลว่าอะไรนะหนึ่งห่อราคาเท่าไหร่เบลาแลหนึ่งห่อราคาเท่าไหร่ตะโทกเบลาแล ตะโทกเบลาแล เดี๋ยวเรามาทวนกันช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งจานหนึ่งจานข้าวสวยข้าวผัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามนะคะ ใช้คำเดียวกันเลยนั่นก็คือ
ตะปแวหนึ่งชามหรือหนึ่งจานราคาเท่าไหร่ พูดว่า ตะปแวเบเล่าแล ตะปแวเบเล่าแล
หนึ่งแก้วราคาเท่าไหร่หนึ่งแก้วคือ
ตะแควหนึ่งแก้วราคาเท่าไหร่ ตะแควเบเล่าแล ตะแควเบเล่าแล
หนึ่งขวดราคาเท่าไหร่ เป็นขวดพลาสติก
หนึ่งขวดราคาเท่าไหร่ ตะบูเบเล่าแล ตะบูเบเล่าแล
คราวนี้เป็นหนึ่งขวดทำมาจากแก้วเนาะ เราก็จะพูดว่า
ตะปะลิน ตะปะลินเบเล่าแล ตะปะลินเบเล่าแล
อย่างเราเห็นกันชัดๆอีกอันนึงก็คือขวดเหล้า เวลาเราไปร้านอาหารนะคะ ผู้ชายชอบสั่งเหล้าใช่ไหมเหล้าหนึ่งขวดเนี่ยเขาก็จะใส่ขวดแก้วมาเนาะ ใช้ตะปะลิน
ใช้ตะปะลินเนาะ ตะปะลินเบเล่าแล
ตัวต่อมาหนึ่ง
ห่อราคาเท่าไหร่ ตะโทเบเล่าแล ตะโทเบเล่าแล
คำเหล่านี้สำคัญและใช้บ่อยมากๆเลย เพื่อนๆจดออกมานะคะ เรามาดูประโยคที่น่าสนใจกันต่อนะคะ ในกรณีแรกที่เราไปกับเพื่อนเนาะ เพื่อนก็อาจจะถามเราว่าเราจะกินที่นี่ไหม หรือจะกินที่ร้านไหมแบบนี้เนาะ หรือว่าเราไปคนเดียวเราเจอพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมคะ เขาก็จะถามว่าจะกินที่นี่ไหม หรือว่ากินที่ร้านไหม เราจะมีวิธีการพูดแบบนี้ค่ะ
กินที่นี่ไหม ดิมาซามาลา ดิมาแปลว่าที่นี่ค่ะ ซาแปลว่ากิน ลา
ก็คือประโยคคำถามเนาะ ลงท้ายด้วยลา
แปลว่าไหม ดิมาซามาลา กินที่นี่ไหม
กินที่ร้านไหม ที่ร้านนะคะ
เราจะพูดว่าสายมา สายแปลว่าร้าน มาแปลว่าที่ ที่ร้านพูดว่าสายมา สายมาซามาลา สายมาซามาลา กินที่ร้านไหม
ตัวต่อมานะคะ
เอากลับบ้านไหม ป่าแซลา ป่าแซลา
เอากลับบ้านไหม เราจะมาดูกันว่าเราจะมีวิธีการตอบแบบไหนบ้างนะคะ
จะกินที่นี่ ดิมาซาแม่ ดิมาแปลว่าที่นี่ค่ะ ซาแปลว่า กิน แมะแปลว่าจะ
เพราะฉะนั้นแปลจากข้างหลังมาข้างหน้าค่ะ
จะกินที่นี่ ดิมาซาแม่ ดิมาซาแม่ จะกินที่ร้าน ที่ร้านในภาษาพม่าพูดว่าซายมา ซายมา ซาแปลว่า
กิน
แมะแปลว่าจะ
จะกินที่ร้านก็จะ
พูดว่าซายมาซาแม่ ซายมาซาแม่ จะเอากลับบ้าน
จะเอากลับ
บ้านจะพูดว่าป่าแซยูแม่ อยู่แปลว่าเอาค่ะ แม่แปลว่าจะ จะเอากลับบ้าน
แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า
ป่าแซยูแม่ ป่าแซยูแม่
เดี๋ยวเรามาทวนกันอย่างช้าๆอีกครั้งนะคะ
กินที่นี่ไหม ดิมาซามาลา ดิมาซามาลา จะกินที่นี่ ดิมาซาแม่ ดิมาซาแม่ กินที่ร้านไหม ဆိုင်မှာ စားမှာ လား ဆိုင်မှာ စားမှာ လား จะกินที่ร้าน ဆိုင်မှာ စား မယ် ဆိုင်မှာ စား မယ် เอากลับบ้านไหม ပါဆယ်လား ပါဆယ်လား จะเอากลับบ้าน ပါဆယ်ယူမယ် ပါဆယ်ယူမယ်
เนื้อหาในวันนี้นะคะที่เอามาเนาะล้วนแล้วแต่เป็นประโยคที่สั้นๆทั้งนั้นเลย เพื่อนๆสามารถที่จะฝึกถามฝึกตอบนะคะ มองอยู่หน้ากระจกแล้วก็ฝึกถามฝึกตอบแบบนี้นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆจะเก่งภาษาพม่าในทุกๆวันค่ะ เนื้อหาในคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นบอกได้อย่างเดียวว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะเป็นประโยคที่น่าสนใจและเอาไปใช้ได้จริง เพื่อนๆติดตามกันต่อนะคะสำหรับในวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย